มาที่นี่นะครับผมคุณพ่อครับพ่อพันธุ์อยู่ในคอกเฮานะครับผมมีทั้งหมดอยู่ที่
3 ตัวครับ
3 ตัวนะครับพี่น้องครับตัวแรกนะครับผมที่เฮาสิมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งมื้อนี้ก็คือเจ้า
ดาวมงคล
ดาวมงคลนะครับผมจะมายืนอาจคักเถอะตัวนี้ชื่อว่าจังไดครับนี่
ตัวนี้ท้องเอก ท้องสยามครับ
ท่องสยาม
ครับ
นะครับผมท่องสยามตัวนี้เป็นลูกของ
ท้องเอกครับ
เจ้าท่องจักตัวบรรยุคอกเฮา
หัว17 ตัวครับ
เลือดร้อยเบิดชุดโต
เรียนน้อยผู้ใดสนใจก็ให้มาเบิ่งเอาครับ
มาเบิ่งเอา
ครับ บ่แพงดอก
โอ้ยพี่น้องตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโตนะครับผมที่พันธุกรรมดีแล้วกะมาดีพร้อมเนาะควายดีอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับของอำเภอโพไซเพราะว่าเบิ่งลูกเพิ่นตัวนี้ได้จักเดือนละพ่อครับ
7 เดือนจะเข้า8 เดือนครับ
7 เดือนจาก
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้นะครับครูวุฒิอยู่ที่อำเภอโพไซนะครับผมขึ้นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับอยู่ที่นี่นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่ได้รับมาตรฐานนะครับผมมีสุดยอดพ่อพันธุ์ประจำอยู่ที่ฟาร์ม3 ตัวด้วยกันนะครับพี่น้องแล้วก็มีงัวเลือดลอยนะครับผมหลายพันหลายนอหลายแนวอยู่นี่นะครับผมมีให้พี่น้องเขาได้เลือกได้ซื้อได้หากันมื้อนี้นะครับพี่น้องครับเลยพาพี่พน้องเฮานะครับผมมาอัปเดตนะครับพี่น้องครับ
สำหรับผมกับนายกิติพงษ์แดนประเทืองเป็นผู้ดูแลฟาร์ม พีดีเอส ฟาร์มนะครับ สำหรับที่ตั้งของ พีดีเอส ฟาร์ม บ้านเด็กที่123บ้านโคกกุงตำบลขามเปียอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับพี่น้องครับอยู่นี่นะครับผมกับตามที่คุณพ่อบอกนะครับก็คือ PDF
ฟาร์ม
ครับผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่น่าสนใจมาที่นี่นะครับผมคุณพ่อครับพ่อพันธุ์อยู่ในคอกเข้านะครับผมมีทั้งหมดอยู่ที่
3 ตัวครับ
3 ตัวนะครับพี่น้องครับตัวแรกนะครับผมที่เฮาสิมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งมือนี้ก็คือเจ้าดาวมงคลนะครับผมเจ้าดาวมงคลนี่พอเพิ่นก็คือ
ดาวมงคล ยกจูเนียร์
หยกจูเนียนะครับพี่น้องครับหยกจูเนียตัวนี้ก็คือเป็นลูกของใบหยก
ครับ
นะครับผมใบหยกตัวนี้ก็คือเป็นควายเก่าของท่านสมบัตินะครับพี่น้องครับอยู่ที่
บิ๊กไอ
บิ๊กไอฟาร์มนะครับผมถือว่าเป็นสุดยอด number one นะครับผมแนวต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมคอกของเสี่ยสมบัติบาทที่นี่นะครับผมสายของแม่ของดาวมงคลนี่นะครับพี่น้องครับก็คือ
แม่เงินอุทัยครับ
แม่นี่เป็นสายของเงินอุทัยนะครับผมแล้วเว้าแล้วก็เว้านะครับพี่น้องก็คือเจ้าดาวมงคลนี่เป็นควายที่มากด้วยพันธุกรรมเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
ทั้ง number one นะครับผมทางอุทัยธานีกับ number one นะครับผมทางภาคอีสานเฮาใบยกนี่ก็ถือว่าเป็นควายที่สร้างชื่อสร้างเสียงให้ภาคอีสานเฮาบ่หน่อยคือกันนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นเจ้าดาวมงคลนี่ก็คือมีศักดิ์เป็นลูกของเจ้า
กำจัดเห็บเหา ไร ริ้น เหลือบ และแมลงกวนใจ ต้องเซฟฟาร์มบลู ฉีดครั้งเดียวอยู่ได้ 7 วัน
เป็นลูกของเจ้า ไป ยกมงคลนะครับพี่น้องเนาะ บัดที่นี่นะครับผมตอนนี้เราได้จักปีแล้วครับผม
ตอนนี้4 ปี 5 เดือนครับ
4 ปีกับอีก5 เดือนความสูงแล้วหลายปานใดล่ะครับผม
ตอนนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ165ครับ
165โดยประมาณ
แม่นครับแต่ก็สิอัพขึ้นไปหา170อยู่ครับ กล้วยตัวนี้ครับ
โอ้แต่ว่าตอนผมมารอบแรกนะประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ก็ยังบ่ทันปานนี้เด้
แม่นครับว่าปานนี้ครับ
ครับผมแต่ว่ามาตอนนี้ก็คือเริ่มสมส่วนเริ่มขึ้นนอก
แม่นเริ่มอายุได้ครับ
ครับเริ่มได้อายุแล้ว
ครับ
ตอนนี้เพิ่นได้ฟันจักคูแล้วครับผม
ฟันสองคู่
ฟันสองคู
แม่นครับ
พี่น้องครับควายตัวนี้นี่น่าสนใจมากเลยตอนนี้เขามีน้ำเสื้อบีดไว้ให้พี่น้องเขาบ่ครับได้รีดไว้บ่
ตอนนี้ ยังบ่ทันมีครับมีแค่ผสมจริงครับ
อ๋อมีแต่ผสมจริง
ครับผสมจริง
เฮาเปิดราคาผสมจริงหลายปานใดครับ
ก็บ่แพงครับอันสำหรับอันเกษตรกรเนาะก็เปิดให้แค่ราคาเบาๆ 2,000 ครับ
2,000 บาท
ครับ
นะครับผมก็คือเป็นราคาไปกลับ
แมน
แต่ว่าโครงการอยู่นี่เฮาบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แมนครับ
นะครับผมเพราะว่าเนื่องจากสถานที่เฮาบ่ได้อำนวยนะครับพี่น้องหัวมันหลาย
แมนครับ
<laughs> จักสีแลนใส่หัวใส่ขั้วมาที่
แมนครับ
นะครับผมพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมเปิดผสมจริงให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมในราคา 2,000 บาทไปกลับนะครับผมบอกกับบอกนะครับพี่น้องลูกของเจ้า ดาวมงคลนี่ออกมานี่ คู่วุฒิเห็นนี่คือประทับใจบาดนี้ต้องถามว่าเจ้าของนี่ประทับใจซ้ำใดบาดนี้
ลูกมันบ่ครับ
แมนครับ
ก็ถือว่างามครับ ถือว่าเนื้อหนังดีโครงสร้างดีครับใหญ่ครับ
ครับ เกษตรกรแถวนี้มื่นตาอาปากได้ย้อนเลยเนาะ
ได้ครับได้
เพราะว่าลูกออกมาคือตูหรูดี
แมนครับ
นะครับผมอยู่ในคอกเขานี่มีจักโตบ่ครับ
มีตัวหนึ่งครับลูกตัวแรกเลย
มีลูกตัวแรกนะครับผมเดี๋ยวเสียไม่พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ
ครับให้มาเบิ่งเอา ครับเอามา
นะครับผมบาทที่นี่ที่สำคัญนะครับพี่น้องครับหลายคนปัญหาเพื่อว่าอยาก ที่ติดตามส่องคู่บุตรคนเมืองศรีอยู่นะครับผมอยากสนใจหรือว่าอยากได้เจ้าดาวมงคลนี่ไปเป็นนอเป็นแนวนี่ไปเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มนี่ ทางเฮ้านี่ได้เปิดราคาไหวแบงบ่ครับ
ก็เปิดแบงค์คือกันครับแต่ว่าก็ต้องมาคุยกัน ห
หลังไม่บ่
ลังไม่ครับ
หัวคือบ่เปิดไปใส่บักอโหลปูข่าวโลด
คันเปิดเดี๋ยวมันบางคนก็อาจจะว่า
คือแพงแท้
แมนครับคือสิแพงแท้
คือถือแท้บัดว่าไปอีก
แมน เดี๋ยวคนสิว่าได้แง่ได้มุม
ครับผม
ครับก็เลยอยากให้เขามาคุยกันเนอะโทรมาสอบถามเอานะครับ
ครับ บัดที่นี่คุณพ่อครับตัวนี้นี่เขามีโอกาสได้ไปสนามหลายสนามบ่
ไปสนามก็ ไปจนหน้าจนเมียนะครับ
ไปจนลาดจนเมียเลย
ครับ
จนลาดจนอิดแล้วว่าตี
<laughs> ครับ
ตัวนี้ได้จักสนามละพอเอาละวันที่ภาคภูมิใจเลย
ก็ ล่าสุดก็อยู่พนทองเนี่ยพอมันใกล้เนาะครับไปมาสะดวกก็เป็นแกนแชมป์นะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ โอ้อยู่เป็นแกนแชมป์
ครับ
ป้าดรุ่นนั้นเลยบ่
นุ่นครับ
พี่น้องครับคู่วุฒิบอกว่าราคานี่เป็นตาฟังแห้งเด้อพี่น้องโทรมาเลยนะครับผมบ่ได้แพงอย่างที่คิดบ่ฮอดเป็นโลเป็นกือดอก
บ่ครับบ่
นะครับผมมาเลยคู่วุฒิ
จับต้องได้ครับราคา
จับต้องได้แน่นอนเพราะว่าเพิ่นบ่อยากบอกไปซื้อพี่น้องครับเกรงใจทั้งผู้ซื้อเกรงใจทั้งผู้บ่ซื้อ
ครับ
เนาะนะครับผมกับพี่น้องเฮากะเอาเพื่อความสบายใจทั้งสองทางพี่น้องอยากได้หรือว่าสนใจนะครับผมเจ้าดาวมงคลนี่ก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาเบิ่งได้เลย
ครับ ครับ
นะครับพี่น้องครับเอาด้านหน้ามาให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่อีพ่อครับ โอเคครับผมเอาจัดยืนเลยบาท
งามสมโมดีอันสำหรับเจ้าดาวมงคลนี่ครับ
นี่ เพื่อสิเป็นตะกินเก่งนะอ้วนตื้อลือปานนี้เนาะ
ก็กินเก่งอยู่ครับจังหวัดตัวใหญ่ดีหาบ่ทันพุ่นนะผู้หา
<laughs> เจ้าจีข้านเกี้ยวหยาพุ่นละว่าตี
แม่นครับมันดีจังหนึ่งมันมีสวนหญ้าอยู่ใกล้
อ่ะ แม่นบ่ครับปลูกไปจักไรพอ
ครับ กับปลูกไว้ประมาณ 2-3 ไร่นี่นะ
ประมาณ 2-3 ไร่อยู่เนาะ
ครับ
อ่ะเอาทั้งด้านหลังมาเบิ่งบานนี้ไอ้ ปะจังสิเอิ้นอ้ายเอิ้นพ่อละบาดนี้ เอาอ้ายแล้วมันจังค่อยบ่เฒ่าแห้ง บุญเบิ่งควายเรามีแต่ตัวใหญ่ๆได้พี่น้อง โอ้ยแต่ว่าลูกอัณฑะนี่ก็เปียเลยเนาะครับเนาะ
งามงาม
นี่บั้นท้ายแต่ว่าคันควายตัวใดบ่ได้ท้ายดีนี่บ่ได้แกนแชมป์ได้พี่น้อง
ครับ โอ้ย
นะครับตัวนี้คือตัวสำคัญเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าเว้าก็ว่าเว้าด้วยลูกใบยกหลายตัวนะครับผมสายของใบยกนี่ก็หาตัวยากอยู่ครับที่มีไทยกลมบักนาวตัดจังสีส่วนมากลูกใบยกออกมาสิเป็นควายที่สูงโค้งสร้างดีเนาะโจดโลดนะครับผมกะสีมันกะสีมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไป
แมนครับ แมนครับ
แต่ว่าเจ้าดาวมงคลตัวนี้ก็ถือว่ามีจุดเด่นหลายหน่อยในจุดด้อยนะครับพี่น้องครับกับฝากพี่ฝากน้องเฮ้านะครับผมติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้องครับ ครับผมตัวนี้ป๊าดสมายืนอาจคักเถอะตัวนี้ชื่อว่าจังไดครับนี่
ตัวนี้ท้องเอก ท้องสยามครับ
ท่องสยาม
ครับ
นะครับผมท่องสยามตัวนี้เป็นลูกของ
ท้องเอกครับ
เจ้าท่องเอกนะครับผมเจ้าท่องเอกตัวที่ว่าฮอดตัวนี้ก็คือตัวที่เพิ่น ตายไปแล้วนะครับผมเป็นข้วยของท่าน เสียต่อนินดานี่ฟาร์มนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโตดีนะครับผมมีลักษณะความโดดเด่นคล้ายๆพอเลยนะครับผมเนื้อหนังมังสาเนาะ
แม่นครับ
ถือว่าเป็นข้วยที่มาดีโค้งสร้างดีนะครับผมป่าที่นี่โตนี่นะครับผมเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับจักปีละ
ตัวนี้ 3 ปี 4 เดือนครับ
3 ปีกับอีก4 เดือนแขวจักคู่ล่ะครับผมนี่
แควคู่เดียวครับ
แขวคู่เดียว
ครับ
ปุ้ยสูงหลายปันใดครับ
ตัวนี้สูง165ครับ
165 บวกลบ
ครับ
เป็นข้วยเด็กหน่อยอยู่
แมนครับ
นะครับผมโอกาสนี่สิได้บ่170ดีครับ
ได้ครับ
เนาะตามประสบการณ์ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมานี่พี่พ่อว่าได้แม่นบ่
ได้ครับได้เฮ็ดจังได้รับประกันพร้อมครับว่าได้ 170ครับ
แน่นอน นะครับผมตอนนี้นี่เขาได้เปิดผสมจริงเพิ่นไหวบ่ครับ
เปิดไปแล้วตัวหนึ่งครับ
ลองให้เพิ่นทับไปแล้ว
แม่นครับ
ครับผมก็คือราคาหลายปานใดครับตัวนี้เปิดผสมจริงไว้
ก็ ซ้ำกันครับ 2,000 คือกันครับ
2,000 บาท
ครับ
แสดงว่าแกมานี่มักตัวใดก็ได้วัด
แม่นครับเรียกเอาเลยครับ
ทั้งอันนั้นดาว
ดาวมงคล
มงคลแล้วก็
ท่องสยามครับ
ท่องสยามนะครับผมให้แต่ว่ามักตัวใดเนาะ
ครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาออกมาให้กันจะเป็นเอาข้วยออกมาให้เหลือบกินคักเนาะ เอาทางนี้ก็ได้ครับผมเบิ่งจังไดก็งามเนาะข้วยตัวนี้
มันยาวครับมันยาวสูง
ครับ
มันสมส่วนดีครับ
มันสมส่วนดี
ครับ
ป่าที่นี่อันนั้นอีพ่อครับพ่อมีโอกาสเอาไปสนามจักเทียบ่นี่
เอาไปอยู่ครับ
เอาไปใส่นี่
เอาไป พลท่องนี่ครับมันไก่กับตัวดาวมงคลนะครับ
ครับผมหลายปันไดพ่อได้รางวัลเขาได้ที่มานี่
ก็ในรางวัลในแชมป์นะครับมา
ได้แชมป์รุ่นของเพิ่น
แมนรุ่นของผม
ฟันน้ำนุ่ม
ครับ
นะครับผมเพราะว่าตอนนี้กำลังลดไปเหลี่ยมหนึ่ง
แมนครับ
โอ้ยตัวนี้ไปสนามนี่ก็ยังไปได้ต่อนะครับผมตัวนี้พ่อว่าจันว่าสี่ถอ ถือว่าวุฒิขอน้ำพีน้ำหนองสนอขอน้ำพอเปิดใส่กล้องจักโตเบิงเนี่ยพี่น้องเขาฟังเบิงนะเอาตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ก็เปิดไว้2 ขีด
2 ขีด
ครับ เปิดไว้ซื่อๆเปิดไว้200,000
พอว่าแล้วว่าเลยได
เอาก็ ว่าไปด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อให้ ผู้ใดที่เพิ่นสนใจนะครับ
เปิดมองมันสิได้ขายโลด
ครับ เปิดไว้ว่า ผู้ใดสามารถเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ พอดีพองามบ่แพงเกินไปบ่ต่ำเกินไปนะครับ
ห่วยพอกันว่าตะกี้นี่มันสิเกือบล้านพุ่นนี่
ว้ายบ่ว่าตะกี้เนาะอันนั้นมันเว้าเรื่องตะกี้ครับตอนนี้เว้า
บ่เรื่องเดียวนี่
ครับเดี๋ยวนี้ตะนี่นะครับ
<laughs> ปัญญาพงเราคือใจแต่พี่น้องตายบัดนี้โอ้ยพี่ดอกเอ้ย กล้วยโตซ้ำนี่ขายราคา200,000เปิดไว้ว่าสั่นว่า จังได้กล้วยอยู่ขอกผู้ขาสิได้ขายเพราะโตบัน สิบ่ได้ตัวละ 20,000 35,000 นี่
ก็สิได้ขายคือกันนั่นนะครับ
ตัวนี้ก็ยังดีเลยเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ก็บ่ว่าบ่ดีเด้อพี่น้องบานที่นี่เป็นอย่างอีพอแล้วจังเปิดไว้คู่ซอยพี่น้องฟังมันหลายโต เนาะพอ
มันหลายโต
ย่านมันเต้นสวกใส่กันนี่ห่วยบ่ฮู้สิว่าจังไดแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
นะครับผมก็เลยว่าต้องแบ่งออกตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีกับพี่กับน้องที่กำลังสนใจนะครับผมอยากได้พันธุกรรมของเจ้าทองเอกนะครับพี่น้องครับอยากได้พันธุกรรมควายตัวดีๆมีรางวัลในสนามนะครับผมไปเป็นพ่อคุมฝูงที่คอกที่ฟาร์มพี่น้องก็สามารถมาเบิ่งตัวนี้ได้เลยครูบอกเลยพี่น้องเลยว่าตัวนี้นะครับผมผู้ใดได้ไปก็คือบ่ผิดหวัง
แม่นบ่ผิดหวังครับ
เอาไปเปิดผสมตัวละ1,500ก็ได้ทุนคืน
โอ้ในปีนึงก็ได้ บ่ถึงปีก็ได้ขึ้นนะครับเงินแสน 200,000แม่นครับ
แม่นบ่พอ นี่ผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับผมเอาอันนั้นยะพอเอาอันนี้อ้ายอันเอาด้านหน้ามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งในบัดนี้จักสิเอิ้นพ่อเอิ้นอ้ายละตื่นเต้นน้ำข้วยราคาเงิน200,000คือคักคือแน่แท้ ปุ้ยเอาเบิ่งคัก
อยู่นี่มันงานมันหลายมันก็ได้เฮ็ดนำบ่ทัน มันหลายงานหลายหน้า
แม่นบ่ครับผม หัวจักโตบันอยู่คอกเฮา
งัว17 โตครับ
เลือดร้อยเบิดสุโต
เรียนน้อยผู้ใดสนใจก็ให้มาเบิ่งเอาครับ
มาเบิ่งเอา
ครับ บ่แพงหรอก
โอ้ย ตัวละแสน 200,000
ครับ
<laughs> บ่แพงไงตัวละแสน 200,000โอ้ยตายพี่น้อง
ซื้อไปอันเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็คุ้มค่าครับมันออกลูกมาตัวหนึ่งนี่คุ้มค่าเลย
โอ้ยเราเริ่มเว้าเก่งอะเด้อมารอบว่าหันเราเบาๆนะพวกเรา <laughs> มารอบสองเราเว้าน้ำดีเลยเด้ออีพอพงนะครับผมพี่น้องถือว่าควายตัวนี้ก็บ่ธรรมดาอ่ะง่ายเอาด่านไทยไหมพี่น้องเฮาเบิ่งบาน นี่พี่น้องควายตัวนี้ได้แชมป์มาแล้วนะครับผมบอกพี่น้องเฮาแบบนี้เจ้าทอง
ท่องสยามครับ
ท่องสยามอ่ะพ่อไอ้ดึงหนาไปอีกครับไอ้ดึงทั้งหนาไปอีก นะครับผมดึงไปอีกครับผม ยับไปอีกยับไปอีกครับผมพูดยับไปไกลๆสายยางเลยครับ
ช่วงนี้บ่ได้ไปสนามพอมัน ติดงานหลายหน้าหลายงานก็ได้บ่ได้ไปครับ
แมนบ่ครับ
แม่นครับ ตั้งมันกู้มันแน่ สิว่านเขาแน่จังซี่แม่ครับ
ครับผมบ่มีเวลาเบิ่งเนาะ
บ่มีเวลาไปบ่มี
โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งถ่ายอ่อนซ่อนนะครับผมอ่ะขวางกองฮามาบานนี่แหละพี่น้องครับคันพี่น้องเฮาสนใจนะครับผมหรือว่าอยากได้นะครับผมไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับผมคูดแนะนำตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมราคาปัจจุบันย่อมเย่านะครับพี่น้องครับมีราคาเนี่ยครับเป็นต่อเขาเอาคักนี่ก็สิได้เยอะหรอกมองมันพอดีพอดีพองามเนาะ
พอดีพองาม
นะครับผมมาต่อเอาพี่น้อง ครับผมพี่น้องตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโตนะครับผมที่พันธุกรรมดีแล้วกะมาดีพร้อมเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ตัวนี้นะครับผมกะซื้อว่า
เจ้า ดาวเจ้าอาทิตย์
ตัวนี้เจ้าอาทิตย์ นะครับผมเจ้าอาทิตย์ตัวนี้เป็นลูกของ
เจ้าสั้นครับ
เป็นลูกของเจ้าสั้นเจ้าสั้นตัวนี้ก็คือเป็นของเสี่ยไข่ ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับเจ้าสั้นตัวนี้ถือว่าเป็นควายที่มาดีอีกตัวหนึ่งแม่เขานี่เป็นสายใดคุณพ่อ
แม่นี่ซื้อน้ำบ้านครับ แต่ว่าแม่นี่ใหญ่บ่แตกต่างกับ
กับควายฟาร์มเลย
แม่นครับใหญ่สูงคือกัน
ครับผม150กว่าเลยแม่ตัวนั้น
แม่นครับ150อัพ
ปันตัวนี้นี่เพิ่นอันนั้นเจ้าอาทิตย์ตัวนี้นี่เพิ่นจักปีแล้วครับ
ตัวนี้2 ปี 5 เดือนครับ
2 ปี 5 เดือน โอ้ยประมาณสี่ทอด160หรอบ่
เย็นนี่ก็ จะ160แล้วครับ บวกลบนี่คือ160แล้วตอนนี้ แต่ว่ามันยังแค่2 ปี 5 เดือนนี่มันสามารถขึ้นไป170เฮ็ดจังไดก็170กว่าตัวนี้
พี่น้องครับว่าตัวเมื่อกี้นะครับผมเจ้าท่องสยาม
ท่องสยามครับ
คักแล้วนะครับผมเจ้าอาทิตย์ตัวนี้แห้งจังกว่าเก่าอีก นะครับผมควายแค่2 ปี นะครับผมยังไงก็ได้ขนาดนี้ตอนนี้ก็ถือว่ายังฟันน้ำนุ่มอยู่
แม่นครับ
ฟันบ่ทันโลนนะครับผมบ่ได้มีโอกาสเอาไปสนามจักเทือนบ่ครับตัวนี้
เอาไปแล้วครับ
เอาไปใส่แน่ครับ
เอาไปงานชาติขอนแก่นครับล่าสุดนี่
ได้ที่ใดครับ
ก็ได้ที่5ครับ
รุ่นใดครับผมนี่
รุ่น ฟันน้ำนุ่มครับ
โอ้ยแสดงว่ามันไม่ดีของมันอยู่เด้นี่
แม่นครับที่แรกก็บ่คิดว่าสิได้ปานนั้นดอก เข้าไปแรกๆก็บ่คิดดอกบ่ได้คาดหวังว่าสิ ได้ที่น้ำเพิ่นดอกเพราะควายเขาเจ้าก็งามแหม
ครับผม
แล้วเขาเจ้าก็เบิ่ง ลักษณะสวดทรงมันแล้วมันก็อาจสิ ถูกตากรรมการตี
ครับ
ลักษณะจังซี่เนาะครับเนาะผมก็
ครับผม
บอกบ่ได้เพราะผมบ่ได้เป็นกรรมการนะ
<laughs> นะครับผมแต่ว่าตามหลักการแล้วเนาะผมก็บ่ได้เก่งดอกคุณพ่อครับอาศัยประสบการณ์ได้ไปเห็นดูไปดูฟังดูนะครับผมผู้วุฒิบอกพี่น้องเขาจังสี่นะครับผมบอกว่า พี่น้องเกษตรกรที่กำลังรับชมคลิปอยู่ตอนนี้นะครับผมแนมเห็นความโดดเด่นนะครับผมของเจ้าอาทิตย์คือกันกับคู่วุฒิบอนะครับผมหนึ่งก็คือเรื่องแข้งขาเรื่องเล็บนี่บ่ต้องเว้าถึงเลยนะครับผมเพราะความสูงเขาในอายุขนาดนี้ก็คือไม่ธรรมดาอยู่แล้วเขาเจ้าสิไล่เส้65แล้วตอนนี้
แม่นครับ
นะครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับผมสิ่งที่สำคัญของควายตัวผู้นะครับผมนอกจากจะใหญ่จะสูงอลังการแล้ว กระดานหลังแกนหลังนี่ตรงๆ ตัวนี้นี่บ่บินเลยครับพี่น้องครับ คูดบึงคักแล้วปานงัวเลือดลอย
แม่นครับงาม
การแกนหลังนี่ตรงเป๊ะเลยเนาะพ่อเนาะ
ตรงดี
ครับผม
สมส่วนนะครับควายตัวนี้
แล้วก็มีอันทะสวยพร้อม
ครับ
ห้วยครับมันบ่ดีนั้นบ่ได้ที่หาใด คันว่าเรื่องว่าไปงานขอนแก่นวังหันนี่คุ้ยทั่วประเทศไทยใด
แม่นครับ
แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนี่บ่ต่ำกว่า 30-40 ตัว
ไม่เพราะว่าประกวดจนเว้ยจนได้ เว้าแล้วเว้าอีกพุ่นน่ะมันโดนแต่ละรุ่น
<laughs> ผู้กรรมการก็บอกเจ้าข้างกับไตแข็งพุ่นละเนาะ
ใจจดใจจ่อผู้เบิ่งก็รุ่น
อ้าว รุ่นไปน้ำกัน
ครับเย็นนี่แต่ผมไปยืนเทียบผมก็สูง170เย็นนี่มันใกล้สูงกว่าผมนะ
อ่ะไว้ถ่ายมาเบิ่งละอ้าย แม่นบ่ครับ
แม่น
โอ้ย ว่ามักตัวนั้นแหละตัวนี้แห้งมักคัก
ครับมันยังเป็นควายน้อยอยู่ครับ
แม่นบ่
2 ปี 5 เดือน
เอาพี่น้องเบิ่งถ่ายเด้อ
ครับ
เอาบ่เห็นพอไปอีกครับ ไว้ถ่าย เอาอีพ่อไปอีกเดินหน้าไปอีกครับ โอ้ยเบิ่งถ่าย โอเคครับผม นี่ โอ้ยเบิ่งแล้วเบิดเนาะ
ครับ
เบิ่งถ่ายแล้วหน้าเบิ่งหน้าแล้วถ่าย แม่นความพอยีเมียนว่า
มันนับกันดี
มันหลับกันดี
ครับ
พี่น้อง
บ่มีหม่องตีครับบ่มีตำหนิ
ครูมั่นใจว่าพี่น้องต้องทานรุ่นว่าเราสิบอกราคาบ่บอกครับตัวนี้ก็สิบอกคือเก่าอ่ะไว้ขางมาบาทนี้ นะครับผมไว้ขางไปทั้งผุดบาท นะครับ เอาไปอยู่มุมเก่าเลยครับไอ้ ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งคักๆเพื่อการตัดสินใจ นะครับผมตัวนี้นี่รับตาซื้อก็ได้พี่น้องครับมันสิงามปานนี้ เพราะว่าราคาก็คือเป็นตาฟังแท้ได้บาทนี้ เอายืนเกือบงามเบิ่งละบาทนี้เอาอีพ่อเว้าสุพี่น้องเอาฟังในตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดบาทนี้
เปิดไว้250,000ครับเปิดไว้ซื่อๆมาต่อรองเอา
ตัวนี้เปิด แน่ตัวนี้คือจังบ่ใหญ่ซ้ำตัวนั้นตัวคือจังได้เปิดแพงกว่าตัวนั้น
อันมันก็คันว่าตามความงามมันก็งามก็กันอยู่
มันก็มีหม่องเลื่อมมันอยู่
มีมองครับมี แล้วแต่ผู้มามักนะครับสิมักตัวนี้ก็ได้ตัวนั้นก็ได้งามซ้ำกันนั่นนะแล้วแต่ผู้มัก
เอาเนาะ ให้ตะวามาเบิ่งเอา
ตัวใดสิงามกว่ากันก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสนใจ
ครับผม
ครับ
ตัวนี้ก็เปิดไป 250,000 ตัวนั้นเปิดไป
ครับ ครับ
200,000พี่น้องกันห้ามักอีดีอีหลอปัญหาคู่วุฒิบอกเลยว่า เอาจังซี่พี่น้องครับคันอยากหูราคาอีหลีอีหลอนั่นโทรมาหาเพิ่น
ครับ
เนาะพ่อ
ครับ
ทิ้งกลางมาถามเลยนะครับผมแล้วก็มาเบิ่งแล้วก็มาต่อคู่วุฒิบอกเลยว่าการซื้อการขายบ่ว่าเป็นงัวหรือควายก็สร้าง
แม่นครับ
มาหอดคอกหอดฟาร์มหลุดลงหลายกว่าต่อในโทรศัพท์
แม่นครับ
เพราะว่าหนึ่งเห็นหน้ากัน สองกระเทิงซื้อกะห่วยตะกี้ผมอยากได้หลายเทิงนบเทิงไหวให้ผมจ้าให้ผมจ้า
แม่นครับแม่นตะกี้เนาะ
อันผู้ซื้อก็อ่อนย่วยโลดใด
ครับ
ผู้ต่อก็มีแห้งซวยโลดใดคันต่อในโทรศัพท์นี่ต่อในเฟซในอย่างนี้ห่วยข่อยเว้าแล้วก็แล้วเด้เนาะ
มันบ่เห็นครับมันบ่เห็นบ่คือ
มันบ่ได้เห็น บุคลิกท่าทางผู้อยากได้ได้แท้บ่แม่นบ่ล่ะพอ
แม่นครับแม่น
นะครับผมเป็นวิธีการซื้อการขายเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักก็จังค่อยเข้ามาเบิ่งนะครับผมเจ้า
อาทิตย์
อาทิตย์นะครับผมเป็นลูกของเจ้าทองเอก นะครับแม่ของเขาก็คือเป็นควาย อ๋อลูกเจ้าสั้นเอ้าล่ำผิดกับบ่เป็นหยังแหละมันอยู่น้ำกันนี่แหละลูกทองเอกกับต้นนั้นต้นนี้กับลูกเจ้าสั้นลูกของเสียไข่นะครับพี่น้องครับเพื่อว่าอยากเอาไปพัฒนาต่อยอดมาเบิ่งได้นะครับผมที่นี่ก็คือ
ครับ พีดีเอส ฟาร์มครับ
ครับผมแม่พันธุ์นะครับผมประจำคอกแล้วก็อยู่ในเฮาดนจนว่าเนาะ
โลนนะครับ 4-5 ปีแล้ว
ตัวนี้4-5 ปีแล้วก็เป็นลูกผู้ใดครับคุ้ยแม่นี่แม่ใหญ่นี่
น่าน500,000ครับ
เป็นลูกของเจ้าล้าน500,000เจ้าล้าน500,000นี่ก็เป็นควายที่สร้างชื่อสร้างเสียงให้จังอำเภอโพไซ เนาะเพราะว่าเป็นควายเก่าอยู่อำเภอโพไซแล้วที่นี่ก็มีลูกมีหลานนี่บ่ธรรมดานะครับผมเราของล้าน500,000นี่เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นตนเป็นโตนะครับผมอยู่ในสนามก็เยอะแยะแต่ตัวนี้นะครับผมกลับเป็นควายที่บ่ธรรมดาอีกตัวหนึ่งเกิดจากแม่ที่ส่งลูกบ่ธรรมดาเลยเพราะว่าตอนนี้เราอายุจักปีแล้วครับควายแม่นี่
แม่นครับ แม่นครับ ครับ แม่นี่4 ปีแล้วครับ
3 ปีเขา4 ปี
แม่นครับ3 ปีเข้า4 ปี
ครับผมบัดที่นี่ความสูงแล้วบ่เป็น150กว่าแล้วบ่ครับ
150จะ ใส่160เหรอครับ
ตัวนี้นี่แม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อแต่ลูกตัวทั้งหลังนั่นก็คือเป็นลูกของเจ้าดาว
ตัวนี้ เจ้าดาวมงคลลูกตัวแรกของดาวมงคลครับ
เป็นลูกตัวแรกของเจ้าดาวมงคล
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับเขาบอกว่า พ่อพันธุ์นะครับผมเจ้าสีดีปานใดก็ตามแต่ นะครับพี่น้องได้แกนแชมป์ถ้วยพระราชทานกระสร้างนะครับผมได้ร้อยแชมป์พันแชมป์กระสร้าง
ครับ
ถ้าบ่ส่งลูกบ่ทายถอดพันธุกรรมนี่ก็ถือว่าบ่มีความหมายเด้
แม่นครับ
คุณพ่อเนาะ
แม่นครับ
นะครับคุณกาบ่ได้ไปบักเบิร์นหนาเมืองสีใส่ไผ่บอกตามความเป็นจริงเจ้าดาวมงคลตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายดีอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับของอำเภอโพไซเพราะว่าเบิ่งลูกเพิ่นตัวนี้ได้จักเดือนละพ่อครับ
7 เดือนจะเข้า8 เดือนครับ
7 เดือนจะเข้า8 เดือนมันสิสูงสับเมมันแล้ว
แม่นครับเย็นนี้กันนาประมาณ120จะ130แล้วครับ
ควายตัวนี้นะแม่นบ่ครับ
แม่นครับควายผู้น้อยตัวนี้ครับ
โอ้ย สิเขา130แล้วว่าที่ความสูง
แม่นครับ แต่อยู่ประมาณนี้ครับ
อ่อนสอนเนาะ
ครับ
คันเลี้ยงควายพ่อพันธุ์นะครับผมคันได้ลูกจังสี่ ก็สบายใจนะครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับผมเบิงแข้งเบิงขาของควายหน่อยตัวนี้นะครับผมเบิงหน้าเขานะครับพี่น้องควายสีใหญ่เขาบอกให้เบิงใบหูได้พอแม่นบ่
ก็แล้วแต่คนครับมาเบิงบางคนก็เบิงแข้งเบิงขาบางคนก็เบิง ลำโต มันก็แล้วแต่คนเบิงครับ
ครับ
แต่ว่าก็ใหญ่บ่แตกต่างกันหรอกก็ใหญ่คือกันเบิดทุกคนนั่นนะครับ
เบิ่งจะได้ก็ใหญ่คือเก่า
แม่นครับ ถ้าพ่อพันธุ์ดีพันธุกรรมดีแม่ดี
ครับ
บ่อยู่ทางใหญ่
บ่หนีดอกก็ตีมันก็ต้องใหญ่อยู่แล้ว
แม่น
พ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่มันมีโอกาสใหญ่แน่นอน
ใหญ่แน่นอนครับ
นะครับผมฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับผมติดตามตอนต่อไปนะครับผมของเจ้าดาวมงคลถือว่าเป็นควายพ่อพันธุ์นะครับผมของลูก ของหยกจูเนียร์นะครับผมหยกจูเนียร์เนี่ยก็คือเป็นลูกของหยกใบหยก
เป็นใบหยกครับ
นะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นควายเราก่อที่ดีมาบวกกันกับ1,500,000นะครับผมออกมาก็คือมาเป็นควายหน่อยตัวนี้นะครับผมควายหน่อยตัวนี้นี่เพิ่นซื้อว่าจะได้ก็พอ บ่ได้ตั้งชื่อ
แม่นบ่ท่านตั้งชื่อ
บ่ทางมีผู้มาก็จะมาเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
นะครับผม
ไปตั้งชื่อเอา
ครับผมพี่น้องครับ
ครับสำหรับ มื้อนี้ก็ ถ่ายทำมาก็สุดท้ายแล้วนะครับก็สิขอฝากนะครับ สำหรับ พีดีเอส ฟาร์ม ก็ขอฝาก ควายแต่อยู่ฟาร์มนี่นะครับ บ่ได้มาเบิ่งแต่ ควายซื่อๆนะครับมีงัวเรียบร้อยนำนะท่านใดมาเบิ่งแล้ว มาเบิ่งควายแล้ว มักงัวก็ให้ซื้อเอาก็ได้ นะครับ สุดท้ายสำหรับพีดีเอส ฟาร์มนั่นก็ขอขอบคุณครูวุฒินะครับที่เพิ่นก็ผ่านมาเพิ่นก็ได้ขอโอกาส มาถ่ายทำให้ก็ ทางพีดีเอส ฟาร์มก็ ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอบคุณครูวุฒินำนะครับพอดีก็ทางผมก็ ยากกู้มันอยู่นะครับ มันก็ราคาถูกก็ได้สิมาขายควายขายงัวเอานี่ละนะครับ สุดท้ายก็ขอฝาก ท่านใดที่สนใจนะครับก็ให้มาแวะเบิ่งเอาเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่มีกำลังซื้อหรือคิดอยากจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ นำไปพัฒนาต่อนะครับก็ให้แวะมาเบิ่งทาง พีเดชฟาร์มบ่ไกลบ่ไกลดอกครับอยู่ บ้านโคกกุงนี่แหละครับ ตำบลคำเปียอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับขอฝากในเด้อครับสวัสดีครับ